สวัสดีนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำเสานะครับ สูงขึ้นมา 50 เซนนะครับ ทั้งหมด 9 ต้นเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ปล่อยทิ้งไว้นานเลยนะ ประมาณเกือบ 2 อาทิตย์นะครับ แล้วก็ผมก็พยายามมาคอยรดน้ำนะครับ ให้กับตัวเสาที่เราได้ทำขึ้นมา เพื่อทำให้เสาเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาเริ่มทำต่อนั่นก็คือการวาง โครงสร้างนะครับของตัวพื้นของเรานะครับ วันนี้ก็จะพามาดูกันต่อว่าจะมีขั้นตอนวิธีการอะไรอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โดยสิ่งที่ผมจะทำเริ่มต้นนะครับ วันนี้ก็คือการจะเอาตัวเหล็กเนี่ยมาวางบน ตัวเสาที่เราทำขึ้นมาทั้งหมดโดยรอบก่อนนะครับ จะเห็นว่าไอ้เสาเนี่ยผมลืมตัดเหล็กนะครับ ที่ผมใช้ทำเสาไปนะ เดี๋ยวผมจะต้องมาตัดเหล็ก ตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นส่วนที่เหล็กมันจะผ่านมาตั้งวางพอดีนะ ผมจะไม่ทำการเชื่อมเหล็กติดกับตัวเสานะครับ เพราะว่าคำว่าบ้านน็อคดาวน์ของผมเนี่ยความหมายคือ เราสามารถยกมาวางบนนี้ได้เลยนะครับ ดังนั้นผมจะไม่มีการเชื่อม ยึดกับตัวนี้ แต่หลังจากที่ผมทำเสร็จแล้วเนี่ยผมอาจจะมีการใช้ทำมาเป็นเหมือนตัวหูช้างนะครับ เพื่อยึดนะครับ มันจะสามารถที่จะถอดออกได้นะครับ ประมาณนี้นะครับวิธีการที่ผมจะทำ นี่นะครับ หลังจากที่ผมเอาเหล็กนะครับขนาด4 คูณ 2 นิ้วมาวางแล้วนะครับ ผมสังเกตตรงใต้นี้ต้องบอกว่ามันได้ระดับพอดีเลยนะ ความสูงที่ผมทำไว้แต่ละเสาเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่ามันตรงกลางเนี่ยมันไม่มีสูงเกินหรือว่าต่ำเกินไปนะครับ มันพอดีเนาะ ถัดไปนะครับ ผมก็จะทำการตัดเหล็กเพื่อทำการเชื่อมโครงนะครับ ให้เป็นสี่เหลี่ยมก่อนโดยรอบนะครับ ทีเนี้ยในส่วนของความยาวของบ้านเนี่ยผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าตอนแรกที่ผมทำ แบบไว้เนี่ยผมจะเอาแค่ 5.5 แต่เหล็กอ่ะมันยาว 6 เมตรนะครับ ผมก็เลยคิดว่าผมจะเอา 6 เมตรไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องตัดเหล็กด้วยนะครับ ผมก็จะตัดแค่บริเวณปลายเหล็กเท่านั้นให้เป็น 45 องศาทั้ง2ฝั่งนะครับ โดยการตัดนะครับมุม 45 ในงานนี้นะครับ ผมจะไม่ใช้เป็นเครื่องตัดไฟเบอร์ 14 นิ้วนะ เพราะว่า มันจะตัดยากด้วยนะ เพราะว่าเหล็กผมยาวนะครับ เวลาจะวางบนฐานเนี่ย จะให้มันได้แนวระดับบนฐานมันยากนะครับ อีกอย่างอ่ะเวลาตัดไปแล้วเนี่ยมันอาจจะ เอียงไม่ได้แนวนะครับ โดยงานนี้ผมจะใช้เป็นนี่เลยครับ ลูกหมู หรือว่าเครื่องเจียร์4นิ้วนะครับ ใส่ใบตัดเหล็กแล้วก็ขีดเส้นไล่ตัดนะ ซึ่งมันจะได้แนวที่ตรง แล้วก็ เวลาเชื่อมอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเชื่อมง่ายด้วยนะ ผมจะใช้เป็นลูกหมูเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน วิธีการนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวฉากสามเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับในการหาองศาในการตัดนะ ตรงนี้เราตัดเอียง 45 นะครับ ก็วางแบบนี้แล้วก็ผมใช้คัตเตอร์ในการขีดนะครับ เพราะว่า ปากกาขีดเหล็กหายนะครับ ทำอีกฝั่งหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ขีดเส้นเลย ได้เสร็จแล้วเราก็มาทำด้าน หน้าของเหล็กเอานะครับ นี่ไหมครับพอเราได้เส้นโดยรอบแล้วเดี๋ยวเราจะตัด 45 นะครับโดยการใช้ลูกหมู หรือว่าเครื่องเจียร์4นิ้วนะครับ
ต้องบอกว่าวิธีการตัดนะครับโดยการใช้ลูกหมูลักษณะแบบนี้เนี่ยจะทำให้หน้าตัดเนี่ยมันเอียงได้ 45 ที่แม่นยำนะครับ ซึ่งวิธีการตัดก็ไม่มีอะไรยากนะครับเราก็ตัดตามแนวที่เราได้ขีดเส้นไว้เลยนะครับ ไอแนวที่เป็นแนวหน้าตัด ด้านกว้างนะครับเราต้องมีการเอียงลูกหมูให้มันเอียง 45 ด้วยนะครับเพื่อให้ตัวหน้าตัดของมันเนี่ย เอียง 45 เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ผมก็ไล่ตัดทั้งหัวทั้งท้ายทั้งสองฝั่งของตัวเหล็กเลยนะครับ เมื่อเราตัด ออกมาแล้วนะเราจะเห็นว่าตัวหน้าตัดของตัวเหล็กของเราเนี่ยมันจะเอียง 45 ได้แบบเป๊ะๆนะครับแล้วเวลาเราเอาตัวเหล็กตัวนี้เนี่ยไปประกอบกันนะครับบริเวณมุมเนี่ยมันก็จะแนบสนิทกันนะครับแล้วมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมงานได้ง่ายนะไม่ต้อง เชื่อมเก็บงานอะไรมากมายนะครับ และก่อนที่ผมจะทำการเชื่อมนะครับตัวเหล็กเนี่ยยึดติดกันนะผมก็จะมาทาสีกันสนิมอีกหนึ่งรอบบริเวณตัวผิวเหล็กนะครับด้านใต้ที่สัมผัสกับตัว เสาปูนเลยนะครับเพราะตรงนี้หลังจากที่เราเชื่อมเหล็กไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถมาทาสีได้แล้วนะครับผมก็เลยจะทาสีไปก่อนเลยนะครับ อีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ผมเนี่ยไม่วางเพจเหล็กบนหัวเสาก่อนแล้วทำการเชื่อมตัว คานเหล็กของเราเนี่ยยึดกับตัวเพจเพราะว่าอย่างที่ผมได้บอกไปคำว่าบ้านน็อคดาวน์นะผมอยากให้มันสามารถที่จะถอดประกอบได้นะครับผมก็เลย ไม่มีการเชื่อม ตัวโครงสร้างยึดกับตัวเพจเหล็กนะอันนี้เป็นความคิดของผมนะครับแต่ว่าหลังจากทำเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะมีการยึดด้วยการทำเป็นเหล็กหูช้างขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะเพื่อให้มันเนี่ยสามารถถอดน็อตอะไรต่างๆได้นะครับ จากนั้นนะผมก็ทำการเชื่อมเลยนะครับอันนี้จะเป็นทำการเชื่อมแบบแท็กไว้เท่านั้นนะครับบริเวณหัวมุมต่างๆ ของจุดประกอบของเหล็กนะครับอันนี้ผมก็จะไล่เชื่อมทุกจุดเลย ที่เราประกอบกันนะครับก็จะประกอบทั้งหมดก่อน4ด้าน เราก็จะตัดเหล็กนะครับเอามาประกอบกันนะครับให้ได้ตามความยาวแล้วก็ความกว้าง
นี่นะครับตอนนี้ผมประกอบเหล็กนะครับทั้ง4ด้านเนี่ย ครบหมดแล้วนะครับแต่ทีนี้ก่อนที่เราจะเชื่อมเก็บนะครับ ตลอดแนวเนี่ยให้เราหาฉากนะครับโดยการวัดทะแยงมุมทั้ง4ด้านเลยนะครับถ้ามันไม่ได้เราต้องมีการขยับเหล็กนะครับให้ทั้ง4ด้านเนี่ยมันเท่ากันแต่เราต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าเหล็ก ทั้งหมดเนี่ยมันมีขนาดตามที่เราต้องการพอดีนะครับอย่างเช่นตรงนี้ยาว6เมตรก็ต้อง6เมตรทั้ง2ฝั่งนะครับตรงนี้ยาว5เมตรก็ต้อง5เมตรทั้ง2ฝั่งก่อนนะครับแล้วเราก็พยายามหาฉากโดยการวัดทะแยงมุมให้มันได้นะครับเมื่อได้ทะแยงมุมแล้วเดี๋ยวเราก็จะเชื่อมยึดตลอดทุกแนวเลยนะครับ
หลังจากที่เราหาฉากโดยการวัดทะแยงมุมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเชื่อม ทุกมุมเลยนะครับ ที่เราได้ทำการประกอบกันนะครับ ถ้าเชื่อมด้านใต้ได้ก็พยายามให้เชื่อมด้วยนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงแล้วก็ป้องกันน้ำหรือว่าอากาศเข้าไปในตัวท่อเหล็ก ของเราด้วยนะครับ การเชื่อมตรงบริเวณมุมแบบนี้ก็ไม่ยากนะครับ ด้านบนเนี่ยเราก็ใช้การแต้มนะครับ แต้มโดยการยกนะครับ สลับกันไปเพื่อป้องกันไม่ให้เหล็กมันเป็นรูนะครับ ส่วนที่เป็นมุมด้านนอกด้านในนะ ผมจะใช้วิธีการแต้มจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับ เพราะตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันเชื่อมง่ายดีนะครับ เวลาเราเชื่อมไปแล้วน้ำเหล็กมันจะไหลลงด้านล่างนะ เราก็แค่แต้มตาม ตัวของน้ำเหล็กไปเรื่อยๆนะ โดยนับสำคัญเลยนะครับ เราต้องทำการเคาะเพื่อดูด้วยนะครับ ว่ารอยเชื่อมของเราเนี่ย มันดีหรือเปล่านะครับ อย่าให้มีเป็นรูนะครับเกิดขึ้น ถ้าเป็นรูเราก็ต้องมีการเชื่อมซ่อมนะครับ ปิดรูที่มันเป็นรูนะครับ ก็จะทำให้ตัวจุดที่เราประกอบกัน ตรงบริเวณมุมเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ ก็เชื่อมให้ได้ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ ผมก็ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นช่างเชื่อมหรือว่าช่างเชื่อมมืออาชีพอะไรนะครับ ก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับ ก็แบบนี้ถือว่าใช้งานได้นะครับ ถือว่าโอเคเลย
นี่นะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมนะครับ โดยรอบหมดแล้วนะครับ ตรงจุด ตรงมุมรอยต่อทั้งหมดนะครับ ซึ่งเราต้องเชื่อมทั้งหมด3ด้านนะ เพราะว่าด้านล่างสุดเนี่ยเราจะเชื่อมไม่ได้นะครับ แต่ด้านบนเนี่ยเราต้องเชื่อมให้มันแบบเต็มนะครับ ผมก็ได้ประมาณนี้นะ แต่ต้องบอกว่าผมพอใจนะครับสำหรับรอยเชื่อมลักษณะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เจียขัดตามมุมตาม ตำแหน่งที่เราใช้งานนะครับ อย่างตรงเนี้ย เราอาจจะมีการวางเสาใช่ไหมเราก็เจียออกหน่อยนะครับ หรือถ้ามันไม่ส่งผลก็ไม่ต้องเจียก็ได้นะ อย่างมุมนี้นะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเราก็ไม่ต้องเจีย นะครับ ส่วนด้านในก็ต้องให้มันเต็มนะครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้ถือว่าโอเคเลย นี่นะครับ ทุกมุมนะครับ ต้องเป็นเหมือนกันนะ นี่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับรอยเชื่อมแบบนี้ผมสำหรับผมนะ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ
พามาดูเครื่องเชื่อมนะที่ผมใช้สำหรับงานนี้นะครับ เป็นของตัว Thunder Power นะครับ การใช้งานก็ไม่ยากนะครับ ใส่สายเชื่อมนะครับ ใส่สายกาวเข้าไปนะครับ ปรับไฟใช้งานได้เลย ไม่มีปุ่มอะไรยุ่งยากนะครับ สามารถปรับไฟได้ถึง 200 แอมป์นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็ใช้อยู่ประมาณสัก 80-90 ไม่เกินนี้นะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ เชื่อมไฟเนี่ยนิ่งนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยติดด้วยไม่หมายถึงว่าไอ้ตัวทูบอะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ เชื่อมแบบนิ่งเลยเพราะเขามีระบบพวก Arc Force มาให้ระบบป้องกันการติดมาให้ด้วยนะครับถ้าเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ยังไม่รู้จะซื้อตัวไหนก็ลองดูตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกได้นะครับ
หลังจากที่เราติดตั้งนะครับเหล็กทั้ง4ด้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะซอยเหล็กเข้าไปนะครับเพื่อวาง เป็นแปเนี่ยนะครับให้เราตรวจสอบตัว ระดับของตัวเหล็กแต่ละเส้นก่อนนะครับที่เราวางเนี่ยว่ามันได้หรือเปล่านะครับก็เอามาวางบนเหล็กเลยนะครับ แล้วก็ดูระดับน้ำ อย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับเนี่ยถือว่าระดับใช้ได้เพราะว่าตัวเสาเราเนี่ยความสูงเรามีการเซตระดับไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่เหล็กที่เราวางบนเสาบนหัวเสาเนี่ยยังไงมันก็ได้นะครับ ถ้าเสาเราทำมาได้นะอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เช็คอย่างนี้นะครับทุกอันเลยนะครับก่อนที่เราจะใส่เหล็กเข้าไปเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะขยับหรือทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะเหล็กมันจะหนักนะครับ ถือว่าโอเคนะครับแบบนี้นะเช็คสี่ด้านเลยก็ได้นะครับ เพื่อความมั่นใจของเรา นี่นะครับเห็นไหมถือว่าโอเคนะเพราะว่า อย่างที่บอกตอนที่เราทำเสาอะแล้วเรามีการหาระดับให้เสาแล้วเราเทปูนไปเนี่ยมันก็เลยได้พอดีนะครับเดี๋ยวถัดมาเราจะทำการตัดเหล็กนะครับเพื่อที่จะ มาใช้ ในการวางแปนะครับวางแปแล้วทีนี้ความสำคัญของการวางแปเนี่ยมันจะสำคัญแล้วเพราะขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้พื้นอะไรอย่างของผมเนี่ยจะใช้พื้นเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะประมาณหนา20มิลมันจะมีความกว้างอยู่1.20 เมตรกับ2.40 เมตรดังนั้นระยะแปเนี่ยเราต้องวางให้ได้พอดีที่ระยะ1.20 เมตรกับ2.40 เมตรนะครับสำคัญมากเลยเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาเอาพื้นไปวางแล้วเนี่ย ขอบของตัวแผ่นพื้นอ่ะมันจะไม่อยู่บนคานเหล็กนะครับถ้าเกิดเราวางไม่ตรงนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับว่าจะมีวิธีการขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ
ให้เราแบ่งระยะนะครับทุกๆ60เซนนะครับตรงนี้ เราก็ทำแบบนี้ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับทุกระยะ60เซนแต่มันจะมีจุดที่อยู่ตรงหัวเสาตรงกลางนิดนึงนะครับลองไปดูกัน
โดยระยะในการแบ่งนะครับคือเราจะแบ่งที่ทุกระยะ60เซนนะครับตลอดแนวไปเลยนะครับแต่มันจะมีจุดสำคัญอยู่จุดหนึ่งก็คือจุดตรงนี้นะครับ พอมา240แล้วเนี่ยถ้าผ่านมาอีก60เซนมันก็คือ300พอดีใช่ไหมแต่ถ้า300พอดีเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ซึ่งมันไม่ได้อยู่บนตัวเสาปูนของเรานะครับผมก็เลยจะ ขยับแปตัวหนึ่งเนี่ยมาไว้ที่280เพื่อให้มันอยู่บนแนวเสา นะครับแล้วเราก็แบ่งครึ่งระหว่างช่องตรงนี้นะครับให้มันได้ตรงกลางมันก็อยู่สักประมาณ40ตรงนี้นะครับ40 40 40มันก็จะดูเป็นช่องที่สวยงามแค่นี้เองนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรนะเราก็แบ่งทีละ60 60ไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนสุดตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ ที่ระยะที่แบ่งมาเนี่ยมันอยู่บนเสาปูนพอดีก็ถือว่าโอเคนะครับ
เมื่อเราแบ่งระยะได้แล้วนะครับเราก็จะมาตัดเหล็กเพื่อไปใช้ทำเป็นตรงเหล็กนะครับหรือเป็นแปสำหรับวางพื้นนั่นเองนะครับอุปกรณ์ที่ผมคิดว่าตัดได้ไวแล้วก็รวดเร็วที่สุดก็ต้องเป็นเครื่องตัดไฟเบอร์14นิ้วนะเพราะการตัดตรงลักษณะแบบนี้เนี่ยเครื่องตัดตัวนี้สามารถตัดได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วที่สุดนะครับแต่เราต้องมีการเช็คตรวจสอบตั้งค่าของเครื่องให้ได้ก่อนซึ่งตัวที่ผมใช้ตัวนี้นะครับเป็นของ Puma ซึ่งผมเนี่ยได้ทำคลิปในการตรวจสอบ แล้วก็แนะนำการตรวจสอบไปแล้วด้วยว่าตัวนี้สามารถตัดเหล็กได้ตรงดีนะครับ จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะเวลาเราวางเหล็กเนี่ยเราก็ต้องให้ตัวเหล็กนะครับท้องเหล็กเนี่ยสัมผัสกับตัวฐานของตัวเครื่องตัดด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้แนวตัดเนี่ยไม่ตรงได้ถ้าเราทำได้แบบนี้นะครับทั้งตัวเครื่องตรวจสอบแล้วนะครับและการวางตัวเหล็กที่ดีแล้วนะครับเห็นไหมครับระยะการตัดมันก็จะตรง ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถนำเหล็กเนี่ยไปใช้งานแล้วเวลาเราเอาไปสัมผัสตรงหน้าประกอบกันนะครับหรือว่าเอาไปเชื่อมเนี่ยมันจะทำให้เกิด แกปหรือว่าช่องว่างระหว่างเหล็กเนี่ยน้อยนะครับเพราะว่าถ้าเราตัดเอียงเนี่ยมันจะมีช่องโหว่นะครับเกิดขึ้นเยอะ หรือบางกรณีนะครับที่เราต้องการตัดเหล็กให้มันแบบพอดีนะครับเราวัดระยะแบบพอดีเป๊ะเลยแต่พอตัดไปแล้วนะครับด้านล่างเนี่ยมันเอียงไปนะครับทำให้ระยะมันเกินเนี่ยมันก็จะทำให้เหล็กของเราเนี่ยใส่ได้ยากด้วยนะครับ ในลักษณะบางงานนะครับแต่ถ้าเรา ตัดมาได้ตรงนะครับมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะเชื่อมงานได้ง่ายนะครับทั้งด้านบนด้านข้างต่างๆจากนั้นนะครับในขั้นตอนนี้ก็ตัดเหล็กเลยนะครับให้ได้ตามความยาว ที่เราจะใช้ในการทำเป็นแปของพื้นนะครับหรือตัวตรงเหล็กของพื้นนั่นเอง ตัวนี้นะผมก็ไล่ตัดให้ได้ตามจำนวนเลยนะครับแล้วก็เอาไปไล่ใส่ ตามช่องต่างๆนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมยึดติดไว้นะครับตรงนี้เป็นการเชื่อมแต้มไว้ก่อนนะครับ โดยจุดสำคัญนะครับของการเชื่อม ตัวแปรเหล็กหรือว่าตัวตรงเหล็กตรงนี้เนี่ยคือเราต้องเชื่อมให้ทั้งหัวท้ายเนี่ยมันได้ระยะที่เท่ากันนะครับให้นึกภาพว่าเส้นที่เราขีดไว้นะครับตามระยะ 60-60 เนี่ยให้เหล็กเนี่ยความหนาของเหล็กมันอยู่ตรงกลางเส้นนะครับทั้งหัวท้ายเลยเพราะว่าตรงนี้จะส่งผลตอนที่เราจะซอยเหล็กเข้าไประหว่างตรงเหล็กนะครับเพื่อยึดกันไม่งั้นเนี่ยเวลาเราตัดเหล็กเนี่ยมันจะตัดได้ยากนะครับเพราะถ้าเราวางเท่ากันเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยตัดเหล็กที่มีขนาดความยาวเท่ากันเนี่ยมาใส่ระหว่างช่องได้ง่ายนั่นเอง เมื่อเราใส่ตัวตรงเหล็กนะครับได้ระยะตามที่เราต้องการทั้งหมดนะครับจากนั้นเราก็มาแบ่งบริเวณอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่ระยะ 60-60 เท่าๆกันเลยนะครับซึ่งระยะตรงนี้เนี่ยจะเป็นระยะที่เราจะใช้ในการ เชื่อมเหล็กเข้าไปนะครับยึดกันระหว่างตรงเหล็กที่เราได้วางไว้นะครับ ตรงนี้นะครับผมจะทำการนะครับไล่ขีดเส้นโดยการใช้เป็นเตานะครับดีดเส้นเพื่อให้มีรอยขีดนะครับของเหล็กทุกเส้นเลยนะครับ โดยเราจะอ้างอิงนะครับตัว เส้นตรงนี้แหละครับในการที่จะใส่ตัว เหล็กนะครับระหว่างช่องนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับเราก็มาไล่ตัดเหล็กนะครับให้ได้ตามขนาดระหว่างช่องเลยนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าตัดเหล็กเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่า ทั้งหมดช่องของผมเนี่ยประมาณ11ช่องแล้วก็ช่องหนึ่งใช้8เส้นนะครับผมต้องใช้เหล็กทั้งหมด88เส้นนะครับ ผมก็เลยมาไล่ตัดนะครับแต่ละช่องผมแนะนำว่าการตัดเนี่ยแนะนำว่าให้ตัดทีละช่องแล้วก็เอาเหล็กเนี่ยไปเชื่อมนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเราเชื่อมไปแล้วนะเหล็กมันอาจจะมีการดึงกันบ้างอะไรบ้างนะถ้าเราไปตัดทีเดียวเนี่ย มันจะทำให้เหล็กบางครั้งเนี่ยห่างนะครับหรือว่าบางทีมันจะใส่ได้ยากนะแนะนำว่าให้วัดทีละช่องแล้วก็ใส่ทีละช่องแล้วก็ค่อยมาตัดนะครับ โดยเครื่องตัดไฟเบอร์ 14 นิ้วที่ผมใช้สำหรับงานนี้เลยนะครับก็คือเป็นของ Puma ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณสัก 3,000 กว่าๆนะครับเผื่อท่านใดกำลังมองหามาใช้งานนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำเลยนะครับรุ่นของเขาคือ PM1421C นะครับขนาด 2,300 วัตต์นะครับความเร็วรอบอยู่ที่ 4,000 รอบต่อนาทีนะครับ เมื่อเราตัดเหล็กนะครับได้ตามขนาดที่เราต้องการเราก็เอามาใส่นะครับในช่อง ของตัว แปนะครับหรือว่าตัวตรงเหล็กของเรานะครับโดยการเชื่อมยึดติดทั้งสองฝั่งตรงนี้ผมจะเชื่อมแต้มไว้ก่อนเท่านั้นนะครับจุดสำคัญของการใส่เหล็กตรงนี้นะครับเราต้องใส่ให้ตรงกลางเส้นนะครับที่เราได้ หาระยะไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่60เซน120นะครับทุกๆ60เซนเนี่ยเราต้องใส่เหล็กเนี่ยให้อยู่ตรงกลาง ทั้งหมดนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเราเอาแผ่นเนี่ยมาวางแล้วนะครับตัวปลายแผ่นเขาเนี่ยจะมีตัวเหล็กนะครับตัวนี้เนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับระหว่างจุดรอยต่อของตัวแผ่นนั่นเองนะครับ ในส่วนของขนาดของเหล็กนะครับตรงนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ให้ใช้เหล็กขนาดเดียวกับที่เราใช้ทำตรงเลยนะครับ 4x2 นะครับถ้าเป็นไปได้เพราะว่ามันจะมีหน้ากว้างที่ใหญ่นะครับแล้วก็มีความแข็งแรงกว่าแต่เนื่องจากของผมเนี่ย ซื้อเหล็กมาแล้วคิดว่า มันจะไม่พอนะครับผมก็เลยใช้เป็น 3x1.5 เนี่ยสับไปตรงกลางด้วยนะครับที่ระยะ60เซนนะครับส่วนที่ระยะ120เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นด้านปลายของตัวแผ่นพื้นของเรานะครับด้านขอบของแผ่นพื้นของเราผมก็จะใช้ตัวเหล็กขนาด 4x2 นะครับวางเข้าไปสลับกันนะครับแบบนี้ซึ่งตัวนี้เป็นวิธีที่ทำให้มันประหยัดได้ขึ้นมานะครับแต่ถ้าใครจะทำจริงๆก็แนะนำว่า ให้ใช้เป็นเหล็ก 4x2 ทั้งหมดก็จะดีนะครับแล้วก็จะแข็งแรง นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมก็ไล่เชื่อมจน ครบเลยนะครับใช้เวลาอยู่ประมาณ2วันนะครับสำหรับการเชื่อมตรงนี้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นการเชื่อมเพื่อ ติดไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้มีการเชื่อมเก็บนะครับซึ่งโครงสร้างตอนนี้มันก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปดูสรุปท้ายคลิปกันนะครับ
ตอนนี้นะครับผมเชื่อมนะครับโครงของพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นการเชื่อมแค่ เป็นการแท็กไว้เท่านั้นนะครับไม่ได้แบบเชื่อมรอบนะเดี๋ยวผมจะมาเก็บ เชื่อมอีกทีนึงเพราะว่าเดี๋ยวต้องไล่เชื่อมนะครับทุกจุดเลย นะครับทั้งด้านบนด้านข้างด้านล่างด้วยถ้าเชื่อมได้ก็จะพยายามเชื่อมนะครับให้ทุกจุด ก็สรุปนะครับคร่าวๆก็จะได้โครงสร้างนะครับของพื้นออกมาแล้วประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็คลิปถัดไปนะครับตอนถัดไปเนี่ยเราผมก็จะมา เริ่มในส่วนของการ ทำโครงสร้างหลังคานะครับ หรืออาจจะมีการเสริมนะครับบริเวณด้านใต้ด้วยนะเพราะว่าจะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยมันอาจจะนะครับห่างเกินไประหว่างแนวเสานะครับเราอาจจะมีการเสริมเหล็กเข้าไปนะสัก1อัน1อันนะครับแต่ละช่วงแต่ละช่วงนะครับเพื่อทำให้โครงสร้างของเราเนี่ยแข็งแรงอีกทีหนึ่งเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะทำอย่างไรต่อ
ซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในตอนถัดไปนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ บ้าน หลังนี้เนี่ยมันจะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างไรนะต้องบอกว่าผมอาจจะมีการ ปรับแก้เรื่องของรูปทรงบ้านด้วยนะครับเดี๋ยวลองไปคิดดูอีกทีนึงว่ารูปทรงบ้านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบไหนหรือว่าใครมีไอเดียช่วยแนะนำเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ